ใช่จ้ะ
ครับผมหา
นะคะ อืม
อ่ะไปเบรกสักครู่ครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าใส่แขนต่อครับ
ใหม่ดาวนี่ หอม อ่อนละมุน เช้าจรดเย็น ด้วย Essential Oil สกัดจากธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดาวนี่ กลิ่นหอมดอกไม้บานสะพรั่ง หอมละมุน ยาวนาน
Weekend Crazy Price ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า ธันวาคมนี้ สตรอเบอรี่เกาหลี แพ็คละ สองร้อยสิบเก้า บาท องุ่นแดงไร้เมล็ด แพ็คละ สี่สิบห้า บาท ปลากระพงขาว หนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาท ซื้อ หนึ่งแถม หนึ่ง Zero Cal สามสิบ บาท ที่ท็อปส์และ Family Mart
เมื่อก่อนนะจะย้อมผมต้องไปทำที่ร้านเสียเวลามาก ดีนะที่น้องแพนแนะนำโอเคเฮอร์เบิลเนี่ย
ค่ะ ทำเองที่บ้านก็ได้ แค่สระ
กลิ่นก็ไม่ฉุน ปิดผมขาวได้สนิท ดูเป็นธรรมชาติ
มีหลายเฉดสีด้วยนะคะ
โอเคเลย
ปิดผมขาวง่ายๆ ไม่แห้งเสีย โอเคเฮอร์เบิล
ศึกชิงนางกลางเมืองร้อยเอ็ดหนุ่มขี้หึงซิ่งจักรยานยนต์ไล่ยิงหนุ่มขับเก๋งเจ็บก่อนหลบหนีอ้างไม่พอใจคู่กรณีไปคุยกับแฟนสาว จับสทโอ๊คน้องเมียอู๊ดเป็นต่ออ้างถูกคนร้ายดักยิงถล่มยับเพราะเข้าไปตรวจสอบทุจริตแต่โอละพ่อจัดฉากยิงตัวเองหวังทำลายคะแนนเสียคู่แข่งทางการเมืองติดตามในไทยรัฐนิวโชว์คืนนี้หนึ่งทุ่มตรง
Show me the, show me the smile. You can't hide it.
ใหม่ Colgate Optic White โอ ทู มีอนู Active Oxygen Bubble ช่วยให้ฟันดูขาวยังอ่อนโยนใน สาม วัน
สิบปีร้อยล้านชิ้น
เพราะแค่ปาด
ผิวใสพร้อมกันแดด
พร้อมอัปเกรด
เพิ่มสารช่วยบำรุงผิวดูใส ผิวเป๊ะไม่ drop ระหว่างวัน
ช่วยคุมมันเลิศ
ปาดปุ๊บปิดปั๊บดูเนียนปิ๊ง
สิบปีใช้ดีไม่เคยเปลี่ยน Speed White ซี ซี ครีมจากเคที่ดอล
สนับสนุนโดย Gen First สี่สองสี่ มั่นใจได้ชัวร์สมัครง่ายผ่าน mobile banking จากธนาคารกรุงเทพ ดีไลท์สูตรน้ำตาล ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ มีโปรไบโอติกดีต่อร่างกาย ยาอมผสมกิเก้ตราไซทองช่วยขับเสมหะและทำให้ชุ่มคอ บอกรักตัวเองได้บ่อยๆด้วยแพ็กเกจตรวจสุขภาพ All You Can Check โรงพยาบาลพญาไทถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก แชมพูสบู่เหลวสูตรออร์แกนิกอันดับหนึ่งโคโดโม ผลิตภัณฑ์ดูแลเส้นผมและหนังศีรษะไลโอ
นี่เป็นปีที่เท่าไหร่แล้วที่แบบเป็นแก๊งนางเอกมีคุณนายแอนคุณ